เมื่อวานนี้นะครับชมครับกลุ่มภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยได้เดินทางไปติดตามทวงคำตอบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพื่อขอให้หามาตรการการแก้ปัญหาและปกป้องนักเรียนด้วยครับ เป็นอีกครั้งนะครับที่ภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยเดินทางไปกระทรวงศึกษาธิการเพื่อติดตามคำตอบ ซึ่งการพูดคุยร่วมกันเกือบ 30 นาทีระหว่างกลุ่มนักเรียนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางรัฐมนตรียอมรับว่ารับทราบปัญหาการคุกคามที่เกิดขึ้นและก็ได้สั่งให้ผู้บริหาร กระทรวงศึกษาธิการติดตามการแก้ปัญหาเป็นรายกรณีต่อโรงเรียนที่มีข้อมูลการคุกคามนักเรียนเกือบ 200 แห่งครับ
คือเท่าที่ผมรับทราบก็เหมือนประมาณจำนวนที่น้องๆเขา เสนอกันมานะครับประมาณเกือบ200โรงเรียนนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับในทุกๆเรื่องครับผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือว่าประเด็นต่างๆต้องมีการ
ที่บอกเกือบ 200โรงเรียนเนี่ยนะคะ
ติดตามข้อมูลสอบสวนนะครับ200โรงเรียนจาก 30,000 กว่าโรงเรียนเกือบ 40,000 โรงเรียนนะครับอันนี้ก็ต้องดูถึงสัดส่วนว่าแล้ว อันนี้มันสะท้อนเกิดจากอะไร มันเกิดจากความไม่เข้าใจเกิดจากความ คุ้นเคยในการที่จะดูแลนักเรียน มันก็เป็นไปได้ครับ